ฮัลโหล ฮัลโหล ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมกันด้วยครับ ก็อยู่กับผมนะ Tiger TV อยู่กับเกม Fivem ในประเทศ Bit Town นะ ก็ก่อนอื่นเลยก็ขออวยพรให้สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนนะ ในวันตรุษจีนปีใหม่ในปีนี้นะขอให้ทุกคนนะเออมีความสุขมากๆนะ คิดสิ่งไหนขอได้สิ่งนั้นนะ ขอให้ไม่เจ็บไม่ป่วย ขอให้เออมีเงินทองไหลมาเทมาเยอะๆนะ แล้วก็เออฝากฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่เออจะออกไปข้างนอกนะ จะไปเที่ยว จะไปกินข้าว หรือจะไปทำงานอะไรก็ตามนะ ขอให้ทุกคนนะ อย่าลืมนะ ใส่แมสกันด้วย แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะ ว่าช่วงนี้เออโควิดยังระบาดหนักอยู่เลยนะ ด้วยความเป็นห่วงแล้วก็หวังดี แล้วก็รักนะ จุ๊บๆ โอเค กลับเข้าเรื่องกันดีกว่า ก็ตอนนี้นะ ผมก็อยู่ในประเทศ Bit Town นะ ซึ่งตอนนี้คนออนอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบสอง คนนะ มากสุดที่ผมเคยเห็นนะ ก็ประมาณ สามร้อย คนนะ ที่เคยนะออนถึงสามร้อยคนบวกๆเลยตอนเนี้ย โอเค ก็คนน่ากำลังจะเข้ากันมาอยู่แหละ ก็ประเทศ Bit Town นะ ก็เปิดมาได้แล้ว สอง เดือนนะ ก็เกิดจำไม่ผิดนะ รู้สึกว่าเปิดวันแรกจะเป็นวันที่หนึ่งธันวานะ แล้ววันนี้ก็วันที่สิ้นเดือนมกราก็ประมาณ สอง เดือนพอดีเลย โอเคนะ ซึ่งในวันนี้ผมก็ อ่า เดี๋ยวจะพาไปทัวร์ประเทศ Bit Town ดีกว่า เดี๋ยวไปอู่รถดีกว่า ไปดูหน่อยมีช่างว่ามีช่างสาวๆบ้างไหม เมื่อตาใคร แอร์เป็นรถจากกวงผมนะ แต่งเต็มเรียบร้อย ได้มาจากอันนี้ก็คือเป็นกล่องโปรโมทกาชาประเทศนะ ได้มาก็คือ ถ้าเกิดใครที่เข้ามานะ ตอนนี้คือยังมีแจกนะ รู้สึกรู้สึกว่ามันแจก ไม่แน่ใจว่าแจกถึงสิ้นเดือนหรือเปล่า ก็รู้สึกว่าจะหมดวันวันนี้วันสุดท้ายนะ วันสิ้นสิ้นเดือนนะ เออ ก็คือใครเข้ามาหลังจากนี้ก็อาจจะไม่มีแล้ว เพราะว่ามันหมดแค่สิ้นเดือนเนี่ย ไอ้กล่องกาชาจะลดจะลดจากกวนเนี่ย เออ ไม่มีช่างผู้หญิงเลย ไม่มี มีแต่ผู้ชาย อ่า มีแต่ผู้ชาย ไปดีกว่า อุ้ย กลุ่มสองโหได้สักสองหมื่น เออ คือวันเนี้ยในประเทศอ่ะ ว่ามีกิจกรรม อ่า แจกซองอั่งเปาคะแนนไปลุ้นเงิน ลุ้นเงินผมได้มาสามซอง ก็คือได้มา เปิดได้สามพันสองซอง แล้วก็อีกซองได้สี่พันก็เป็นหมื่นหนึ่งนะ เออ แต่คนเมื่อกี้โหโชคดีมากเลย ซองเดียวได้สองได้สองหมื่นนะ โหโคตรคุ้มอ่ะ ไม่เป็นไร ที่อู่ไม่มีช่างผู้หญิง เดี๋ยวไปดูโรงพยาบาลดีกว่า อาจจะมีพยาบาลสวยๆอยู่ก็ได้ พยาบาล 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 โอ้โห แล้วถ้าเกิดสังเกตในทวิตเตอร์ตอนนี้จะมีแคปชั่นเยอะมากเลย โอ้พยาบาล อุ้ยมีลำโพงด้วย กลัวจัง โอ้ มีคนมีคู่มีคู่ทั้งนั้นเลยอ่ะอืมไม่เอาดีกว่า ไม่กล้าทักอ่ะกลัวเขามีเจ้าของแล้ว โพสต์นี้ไม่ต้องการแสดงความคิดเห็นแต่ต้องการให้การแสดงความคิดถึงโอ้โห ก็คือที่สังเกตได้เลยในการในตอนเนี้ยที่ว่าก็คือ เธอโอ้ เธอจะลืมก็ไม่เป็นไรขอให้เข้าใจเราไม่ขอให้เข้าใจเราไม่ได้แคร์ วันไหนผมวันไหนผมรักผมล้างผมรอวันไหนผมท้อผมพอผมลา โอ้แคปชั่นเยอะมาก คนนี้เขาก็มีคู่แล้วอ่ะมีแต่คนมีคู่ทั้งนั้นเลย โอ้ ทำไรเดียแบบนี้ ช่างก็สาวๆก็ไม่มี เอาแป๊บนึงดูก่อนเราไปทำอะไรดีจะพาไปทัวร์ อืมอืมอืม ไปไหนดีเออไปไหนดี <laughs> คิดไม่ออก ทำงานดำก็ไม่อยากทำ อะไรวะดวงจันทร์มีข้างแรมอะไรวะ ดวงจันทร์มีข้ามแรม มีแค่ตอนกลางคืนไม่ต่างอะไรจากเราหรอกที่เราจะมีค่าแค่บางเวลา มันไปอ่านมันไปสรรหามากันมาจากไหนวะ อดีตก็เนี่ยแต่กันดีกว่าเยอะโอ้ เดี๋ยวต้องเอามั่งดีกว่าอ่า ขอสักแคปชั่นดีกว่าดิ เอาอะไรดีวะ อ่าอดีตก็ดีเราจะดีกว่าเยอะ เออ อ่าคิดก่อนแคปชั่นอะไรดีคิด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  อดีตก็ดี อ่า แคปชั่นอะไรดีคิดซิคิดไม่ออก หัวไม่แล่นเลยอ่า <laughs> อะไรดี อืมเอาต้องเอาแบบไอ้เด็ดๆเลย อืม อ่าฮะอ่าอันนี้ไม่ได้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  โอ้ยมัวแต่คิดโอ้ยชนจนได้ อือหือดีไฟไม่แตก อ่า คิดสิคิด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  มีคนไหมเนี่ยหรือไม่มีหรือว่าไม่มีคนแล้ว โอ้ยังมีคนอยู่นี่หว่า โอ้ยนายกอยู่ โอ้ยเขาแค่ไม่ได้อย่าโดนลิขสิทธิ์เพลง อ่าเดี๋ยวขอคิดแคปชั่นก่อน อะไรดีวันสุดท้ายของมกราแล้วนะ เออคิดแคปชั่นไม่ออกเลยเดี๋ยวขออ่านการการบ้าส่งกูมัน ไม่ใช่ไม่เสร็จอ๋ออันนี้ไม่ใช่ขายรับของ มัน ผมไม่ใช่เจ้าชายอะไรเนี่ย แต่ก็ไม่ได้เป็นสวิตแต่ผม อ่า เดี๋ยววันนี้คิดแคปชั่นไม่ออก อืม คิดไม่ออกจริงเลยเนี่ย มองตรงไม่มีแคปชั่นไม่มีในหัวเลยตอนเนี้ย ตรงนี้ก็เป็น อ่า ร้านอาหารไว้คลายเครียดสำหรับ แล้วก็สำหรับใครที่มาเออจะมาคราฟอาหารใช่ไหม นี่พวกข้าว อันนี้คือ เอ็กซ์ แอล กินจานเดียวก็ M มี L แล้วก็มี S นะ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมที่ต้องใช้ในการคราฟนะ นี่สำหรับใครที่เอออยากเข้ามาทำเกี่ยวกับ เออเป็นพ่อพ่อค้าขายข้าวนะ ก็มาทำกันได้ แต่ตอนนี้ผมคิดแคปชั่นไม่ออกเลย อืม เดี๋ยวจะพาไปดูเรเบลด้วยดีกว่า เรเบลทูเชฟหรือว่าพวกเตรียมอาวุธใช่ไหม อ่า ตอนนี้คิดไม่ออกเลย อืม คิดไม่ออก <laughs> แป๊บนึง แคปชั่น ผมรอแต่อ่างเปาอยู่นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับนายก อ๋อ อ๋อ นายก นายก คนหนึ่งก็รับปากอย่างลอยๆ อีกคนก็รอคอยอย่างตั้งใจอกหักอยากเล่นโทรศัพท์ มันมีแต่หมด <laughs> ใช่แล้วมันไม่หมดหัวใจหรอก โอ้ย โอ้โห คิดกันได้ไง เออ เรื่องของเราแม่มันก็ <laughs> เออ โอ้ย แคปชั่นเต็มทวิตเตอร์หมดแล้ว คิดไม่ออกแป๊บนึง คิดก่อน อืม ผมไม่เล่นเลย ขโมยจะขออนุญาตเข้า Google ดีกว่า เออ แคปชั่นเด็ดเด็ด เออ ขออนุญาตลักไก่เข้า Google ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะ คิดไม่ออกจริงๆ เดี๋ยวดิ อุ้ย เมื่อกี้ดูรถ โอเค เรามีข้าวอยู่ทานรถจานหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมก็จะพาขับรถพาไปดู อ่า เรเบลของประเทศนะ ว่าเป็นยังไง แล้วก็ตอนนี้ผมก็นั่งคิดแคปชั่นไปด้วยดีกว่า เว้ย โอ้สะบัดสะบัด อ่า เดี๋ยวดิ คิดก่อน เริ่ม เริ่มคิดออกแล้ว อ่า แป๊บนึงนะ ถ้าเป็นแฟนซะ คนที่เคยเข้ามาขอให้โชคดี ไม่มี ครับ อะไรถึง ไม่มีหางเปาให้แต่ก็มี อะไรวะ ไม่มีหางเปาให้เหรอ ไม่มีหางเปาให้แต่ แต่ แต่เงินใน แต่เพื่อ โอ้ย ไม่มีหางเปา ไม่มี หัวใจไม่ได้ใช่หัวหินที่เราจะกินแล้วจากไป อันนี้ก็เห็นบ่อยแล้วนะ อันเนี้ย อ่า ไม่ได้มี ไม่มีอ่างเปาให้ ถึงไม่มีอ่างเปา แต่ก็มี เข้าไหมวะ ไม่มีอ่างเปา วัน วันนี้ใจเซจะไปกระเด็นไหนดี โอ้แคปชั่นมาเยอะจังเว้ยเฮ้ย ทำไมหมอกลงจังวะเนี่ย โอเคเราจะมาถึงเลเบลแล้วหาลูกสาวลูกชาย มีคนหาลูกกันแล้ว ไม่มีอ่างเปาให้เราไม่มีอะไร ชีวิตไม่มีอะไร ความรักต้องการความอบอุ่นผมอยากกอดคุณต้องทำยังไงไม่มีใครรักอย่าเสียใจอดทนต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวก็แก่ตายเอง <laughs> โอ้ย โอเคนี่เป็นโต๊ะขา
กูได้มาอาทิตย์เดียว
โต๊ะคราฟนะก็จะมีพวก
กว่าจะทำได้อ่ะ
ใจตู้เซฟพวกวอล
มึงแบบต้องเคารพสูตรกูนะโทษทีนะ
ใช่ไหมบัตรแกงบัตรเพิ่มเอ่อบัตรขึ้นสูตร
ต้องเคารพสูตรกูแล้ว อะไรวะยืนแอคไว้ก่อน
ขอกูคะว่ะ
บัตรมายืนยันมาที่
ต้องทำทรงไว้ก่อน
เดี๋ยวได้เดี๋ยวเดี๋ยวได้เดี๋ยวแตกเดี๋ยวได้เดี๋ยวแตก
เมืองบัตรขึ้นสภาเนี่ย เนี่ยเป็นโต๊ะคราฟอาวุธอาวุธ
มึงต้องทำทรงไว้ก่อนน้อง
กูบอกให้
แล้วมีพวกไม้
ตีกระเป๋าอ่ะ
เบสบอลใช่ไหมไม้อะไร
แปดที
นี่มาสนุกเกอร์ใช่ป่ะอันนี้ไม้กอล์ฟไม้เบสบอลนี่
กูรู้กูรู้อนาคตเว้ย อ้าวจริงๆเชื่อกูว่าล่ะ
อันนี้คือกล่องสุ่มรถ
เดี๋ยวมึงคอยดูตีกระเป๋าเยอะขนาดเนี้ย
อันนี้คือกล่องอ่างเปา
เออ
บูปินอะเรา
ส่วนตัวนี้ครับเอ่อ เหมือนกันไงตู้เซฟโอเคนี่ก็เป็นตู้เซฟ
ปิ้นยากปะวะ
ตู้เซฟที่ลอยได้
พูดยากไม่รู้
อ้าวลงมานอนเฉยเลย
ขอ
แฟนเก่าไม่รับเชิญมันรีไซเคิลไม่ได้ กดหนูได้นะครับประกันยังมีชั้นหนึ่งแล้วเธอคิด โสดค่ะอุ๊ยน้ำหอม วันนี้วันจันทร์
เอสเออ่า
อ่า อืม <laughs> ไม่บอกไม่ หน้าตาไม่ค่อยดี ถึงหน้าตาพี่ไม่ค่อยดีแต่มันอ่ะนี่ว่ะ ถึงหน้าตา ถึงหน้าตา พี่จะ ถึงหน้าตาถึงหน้าตาพี่จะไม่ค่อยดี ใช่ไหมถึงหน้าตาพี่จะไม่ค่อยแต่เงินในวันที่ เจ็ดแต่เงินในบัญชีเจ็ด แต่ถึงหน้าตาพี่ไม่ค่อยดีแต่เงินในบัญชีมีเจ็ดแต่เงินในแต่ ถึงหน้าตาพี่ไม่ค่อยดีแต่เงิน แต่เงินในบัญ บัญชี บัญชีพี่ มี ถึงหน้าตาพี่ไม่ค่อยดีแต่เงินบัญชีมีแต่เงินบัญชีมีเจ็ดหลัก ถึงหน้าตาจะถึงหน้าตาจะไม่ค่อยดีแต่เงินในบัญชี บัญชีมีอยู่ อุ๊ยกดผิด อือหือ ใช้สองตัวสินะแล้วก็ x x x แล้วก็ x x ทดแทนได้เปล่า ได้ไหมวะ เฉียบไหม ถึงหน้าตาถึงหน้าตาพี่จะไม่ค่อยดีต้องใส่พี่ดีกว่าถึงหน้าตาพี่จะไม่ค่อยดีแต่เงินบัญชีพี่มี ทดแทนได้ปะถึงหน้าตา ถึงหน้าตาพี่จะไม่ค่อยดีแต่เงินในบัญชีพี่ พี่มี เออ ได้ไหม เฉียบไหม ชั่วโมงหนึ่งคิดได้แค่นี้แหละ ได้โอ้โห มากันเลย โอ้ยสองคน ได้ค่ะโอ้โห มีแต่ผู้ชาย โอ้โหมาสองคน ได้แค่นี้เลยเคียโมมากันเต็มโอ้ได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 ้ โอ้โห โอ้โหมากันเต็มเลย โอ้โหใครเนี่ยมีแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลยไม่มีผู้หญิงมั่งเหรอ เดี๋ยวคิดแคปชั่นดิตั้งแคปชั่นดิคิดก่อนคิดก่อน อ่าอะไรดี อ่า อ่าอะไรดีวะ ถ้าจะรักถ้าจะรักก็อย่าดูหมิ่น อ่าเอ้ยเริ่มคิดได้แล้วอ๋อเฮ้ยเลยเลยเลย <laughs> มาตกปลาแล้วนี่หว่า ใครเนี่ย ไปไหนเนี่ยไปส่งไหม อ่าเดี๋ยวดิเริ่มคิดเริ่มจะคิดได้ละ โอ้ยสิบห้าทีประเทศลี ก็ ไฟไหม้เหรอ อ่า ถ้า อะไรนะ อ้าว ระเบิดลงอีก ถ้ารักที่เรามีถ้า ถ้ารัก ถ้ารักที่เรา ถ้ารักที่เรามีเงิน ถ้ารักที่เรามีเงินเยอะ แล้วถ้าวัน หนึ่งเงินเราหมด ยังจะรัก เราอยู่ ไหม เงินเรายังยังจะ ยังจะรักเราอยู่ไหม ถ้ารักที่เรามีกันเยอะแล้วถ้าวันหนึ่งเงินเราหมดยังจะรักเราอยู่ไหม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ก็อย่าลืมนะ ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วชอบ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และเกิดใครที่ยังไม่กด subscribe นะ ก็อย่าลืมนะ ช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะ ช่วยกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วย เพราะเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่แล้วมัน YouTube มันไม่ชอบแจ้งเตือนไง ถ้าเกิดไม่กดสั่นกระดิ่งไว้ ต้องต้องกดด้วยนะ มันจะได้เห็นว่าเออมีคลิปใหม่ขึ้นแล้ว โอเค ถ้าเกิดอย่าลืมนะ ใครดูแล้วชอบ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์เพื่อใจผมเยอะๆ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันได้นะ หรืออยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็บอกกันได้นะ ผมจะทำให้นะ โอเค ก็เดี๋ยวประเทศ อีกห้านาทีพี่จะรีแล้ว เดี๋ยวผมต้องรถไปเก็บกระดาษก่อน เดี๋ยวรถหาย แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปละ บ๊ายบาย เจอคลิปหน้า